สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาสอนใบงานที่2นะคะการเก็บข้อมูลนะคะซึ่งใบงานที่2นี้อาจารย์ก็จะ Copy หรือคัดลอกไฟล์จากใบงานที่1มานะคะซึ่งจะสังเกตได้ว่า ข้อมูลในส่วนที่1 2ของเรายังอยู่นะคะแต่อาจารย์จะขอให้นักศึกษาทุกคนนะคะเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงนะคะในส่วนที่ 2.3 นะคะปัจจัยที่ต้องการศึกษาซึ่งอาจารย์ดูในของแต่ละคนละแต่อาจารย์ไม่ได้คอมเมนต์เป็นรายคนนะคะว่าต้องแก้ไขไงเดี๋ยวอาจารย์จะพยายามดูอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ย อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุมคืออะไรเพราะฉะนั้นอาจารย์ขออธิบายคร่าวๆตรงนี้นะคะว่าตัวแปรต้นก็คือตัวแปรที่เราต้องการเปลี่ยนค่านะคะเพื่อศึกษาผลกระทบที่เกิดขึ้นเช่น ถ้าอาจารย์ มีขนาดข้าวโพดที่แตกต่างกัน ใหญ่กลางเล็กนะคะผลที่ได้จากการฝานด้วยเครื่องของอาจารย์เนี่ยมันจะเป็นยังไงโอเคไหมคะหรือถ้าอาจารย์ใช้ความเร็วใบมีดที่ หมุน ช้าปานกลางแล้วก็เร็วมากนะคะผลของการฝานข้าวโพดอาจารย์จะเป็นยังไงมวลที่ได้ออกมา มวลของข้าวโพดที่ได้ออกมาจะเป็นยังไง นะคะ ส่วนตัวแปรตามนะคะก็คือตัวแปรที่ ต้องการวัดค่าโอเคไหมคะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามวลของข้าวโพดที่ได้จากการฝานมวลของข้าวโพดก็คือตัวแปรตามนั่นเองนะคะหรือ เป็นขนาดของข้าวโพดที่ฝานได้ความกว้างความหนาความยาวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เส้นผ่าศูนย์กลางเป็นไงจำนวนที่ตัดได้ยกตัวอย่างนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราจะวัดได้ตอนที่เราเปลี่ยนข้อมูล ตัวแปรต้นเลยนะคะก็คือ เราใช้เครื่องชั่งได้เลยใช้ ตลับเมตรนะคะวัดได้เลยนะคะอันนี้คือยกตัวอย่างของตัวแปรตามก็คือสิ่งที่เราวัดได้หน้างาน ส่วนตัวแปรควบคุมนะคะก็คือตัวแปรที่เราให้มันคงที่ทุกการทดสอบทุกการทดลอง นะคะของการศึกษาของเราเลยเช่น อาจารย์ใช้ ขนาดกำลังของมอเตอร์1แรงม้า ทุกการทดลอง นะคะพันธุ์ข้าวโพดใช้พันธุ์เดียว ทุกการทดลองนะคะอันนี้คือตัวแปรควบคุม สำหรับค่าชี้ผลนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนเพิ่มเติมของตัวเองเข้ามานะคะ โดยเฉพาะตัวสีเหลืองนะคะไปแก้ไขให้มันถูกต้องนะคะค่าชี้ผลนะคะก็คือสิ่งที่เรานำ ข้อมูลนะคะมาทำการวิเคราะห์คำนวณเพื่อให้สามารถถ่ายทอดให้ผู้อื่นทราบผลได้อย่างชัดเจนเช่นความสามารถในการฝานเครื่องเราเนี่ยมันสามารถฝานได้ กี่กิโลกรัมต่อชั่วโมง อันนี้คือความสามารถ ประสิทธิภาพในการทำงานนะคะ จากเดิมมีประสิทธิภาพในการทำงาน 50% พออาจารย์เปลี่ยนใบมีด เปลี่ยนความเร็วรอบ มีประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้นเป็น 60% อย่างนี้เป็นต้น หรือร้อยละการฝานนะคะคำว่าร้อยละการฝานอันนี้แสดงว่าเรานำข้อมูลที่ได้จากการฝานนะคะ ผลของเมล็ดข้าวโพดก่อนฝานหลังฝานมาทำการคำนวณเรียบร้อย มันได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา เป็นร้อยละออกมา อันนี้คือค่าชี้ผล นะคะ ก็คือการนำข้อมูลมาคำนวณมาวิเคราะห์ โอเคนะคะ ให้นักศึกษาทุกคนไปเปลี่ยนนะคะ หรือไปเพิ่มเติมขึ้นมา ทีนี้ วัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์จะสอนในใบงานที่2นะคะ ก็คือเป็นการสร้างตาราง นะคะ แต่หัวข้ออาจารย์เขียนว่าตัวอย่างการกำหนดปัจจัย นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมีคำถามนะคะ อาจารย์จะมีคำถามอยู่ท้าย ไฟล์งานนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ตอบคำถามของอาจารย์มา4ข้อนะคะ ข้อที่1 ตัวแปรต้นคืออะไร ตัวแปรตามคืออะไร ตัวแปรควบคุมคืออะไร และค่าชี้ผลคืออะไร โดยดูข้อมูลจากตัวข้างบนนี้ อันนี้คือตัวอย่างที่อาจารย์ทดสอบมาให้นะคะ และอีกอันนึงที่อาจารย์พูดก่อนหน้านี้ก็คือต้องการให้เราสร้างตาราง ลองสร้างตาราง เก็บข้อมูลดูซิว่าเราต้องการให้มันสวยงามแบบนี้เราทำยังไง โอเคนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ ขอนะคะ ขอเริ่มต้นเลยเนาะ ขอเริ่มต้นเลยนะคะ ก็คืออาจารย์ขอ แทรกนะคะ แทรกตาราง ถ้าเราต้องการทำตารางแบบนี้เราก็ไปที่แทรกตารางนะคะ อาจารย์ขอ สอนคร่าวๆดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวพวกคุณลองไปทำเองนะคะ อาจารย์ก็จะทำนี้ แทรกตารางมานะคะ แทรกตารางนะคะ เราก็ดูว่าของเรามีกี่คอลัมน์นะคะ ในแนวตั้งเนาะ ของเรามี 1 2 3 4 5 นะคะ 5 คูณเท่าไหร่เอ่ย โอ้ เยอะเกินไป มันมีแค่ 8 แถวเองนะคะ มีคอลัมน์อยู่ 5 คอลัมน์ มีโรอยู่ทั้งหมด 8 โรนะคะ ใส่ไปก่อนค่ะ แล้วเราก็พิมพ์นะคะ พิมพ์สิ่งที่เขากำหนดให้มีอะไรบ้าง อาจารย์ขออนุญาต Copy มานะคะ อาจารย์ขออนุญาต Copy มาแล้วกัน มันมีแบบนี้นะคะ มีผลการทดลองนะคะ ใบมีดนะคะ อ๋อ ถ้าเราอาจารย์ Copy บังเอิญว่าอาจารย์ประสานเซลล์ไปแล้วนะคะ อาจารย์ต้อง Copy ทีละตัว มีผลการทดลองนะคะ มีอะไรอีกอาจารย์พิมพ์ก็ได้ ใบมีดฟันปลานะคะ ใบมีดฟันปลา มีแรงดันนะคะ แรงดันมีหน่วยเป็นอะไรคะ เป็นบาร์เนาะ อาจารย์ก็ ขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ มี ความเร็วรอบนะคะ ความเร็วรอบ มีหน่วยเป็น RPM นะคะ อาจารย์ก็ขอเขียนแบบนี้แล้วกันเพิ่มเติมนะคะ อันนี้เขาเขียนไม่ครบ อาจารย์ก็เพิ่มเติมเข้าไป สิ่งที่อาจารย์ต้องการวัดนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีมวลที่ฝาน มวลที่ ฝานได้นะคะ และก็ มวลสั่งนะคะ อาจารย์ขอยกตัวอย่างแค่นี้ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้พวกคุณจัดรูปแบบนะคะ ทีนี้ถ้าโอ้ยมันมีแค่นี้เองนะคะ แต่ว่าบรรทัดของเราหรือในแนวโลนะคะ ในแนวนอนของเรามันเยอะนะคะ เราสามารถที่จะมาคลิกตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราต้องการให้มัน แทรกมาทั้งหมดนี้ทั้งหมด6แถวนะคะ เราก็คลิกเลยค่ะ มันก็จะมา ข้างล่างให้เรา6แถว หรือถ้าไม่พอเราก็สามารถที่จะ enter มาได้นะคะ มาที่ท้ายตารางนะคะ มาที่ท้ายตารางตรงนี้ ให้มัน cursor มันขยับอยู่ตรงข้างหลังนะคะ แล้วก็ enter แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่อาจารย์ขอสอนในการจัดรูปแบบนะคะคร่าวๆนะคะ ได้ทำยังไงเราถึงจะทำแบบนี้ได้นะคะ ก็คือ อาจารย์ขอขยับตัวนี้มา มันต้องอยู่ตรงนี้เพราะอาจารย์ต้องเขียนความเร็วรอบ 1080 นะคะ 1250 เดี๋ยวพวกคุณไปพิมพ์ตัวเลขมาให้ครบนะคะ ฝึกพิมพ์นะ อาจารย์จะไม่ให้ copy นะคะ ในการจัดนะคะ ก็เราก็จะมา ที่รูปแบบนะคะ layout ผสานเซลล์นะคะ เราลองผสานเซลล์ดูผสานเสร็จแล้วสังเกตดูเส้นตารางหายไปนะคะ เส้นตารางหายไปแต่ข้อความมันยังอยู่ข้างบนอยู่ เราก็ต้องมาจัดให้มันอยู่กึ่งกลางให้มันสวยงาม เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้เราต้องการอยากให้เป็นหัวข้อใหญ่ เราก็มาผสานเซลล์แล้วก็จัดให้กึ่งกลางนะคะ ตัวนี้ จัดก็คือเป็นการฝึกผสานเซลล์นั่นเองนะคะ แล้วก็จัดรูปแบบให้สวยงามนะคะ เราสามารถ เมิดนะคะ หรือผสานเซลล์ได้ แบบนี้นะคะ จัดให้มันกึ่งกลาง ตัวนี้ถ้าเราต้องการให้กึ่งกลางเราก็ ใส่ลงไปแบบนี้ เราก็จะได้หัวข้อใหญ่ออกมานะคะ ส่วนตัวอื่นเราก็เขียนให้มันเป็นตัวบางซะนะคะ หัวข้อใหญ่เราก็ใส่ให้เป็นตัวหนาเพื่อความชัดเจนนะคะ นี้มวลที่ฝานได้มีอะไรบ้างนะคะ อาจารย์ขอ copy ตัวนี้มาแล้วกันนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ คุณก็ ลองไป ฝึกทำนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ไฟล์นี้ไป แต่เป็นไฟล์ PDF นะคะ คุณลองไปฝึกทำเองนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ Layout มาที่ประสานเซลล์นะคะ นี่ค่ะ หรือเราจะคลิกขวาก็ได้ คลิกขวาแล้วก็มาที่ประสานเซลล์นะคะ จัดรูปแบบ ได้เช่นเดียวกัน โอเคนะคะ นี้คุณก็ลองไปทำนะคะ ทำให้มันเป็นในรูปแบบของแบบนี้นะคะ แต่สังเกตดูว่าตารางนะคะ ตารางที่ 1 การเก็บข้อมูลนะคะ มาจากไหนนะคะ อาจารย์จะให้ทุกคนนะคะไปที่ การอ้างอิง แล้วก็ไป แทรกนะคะ แทรกแคปชั่นขึ้นมาไปที่ตารางนะคะ แล้วก็ ตัวอย่างมาละตารางที่ 1 เราก็ใส่เข้าไป แต่ว่าสังเกตดูนะคะ เป็นตัวอักษรที่เราไม่ต้องการ อย่าลืมนะคะ ตัวอักษรของเราก็คือใช้ ไทยสารบรรณ PSK ตัวสีดำนะคะ ขนาดคือ 16 จัดให้มันตรงขอบตารางหน่อย เราก็เลื่อน มาเลย นะคะ เขียนชื่อตารางเป็นการเก็บข้อมูล นะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ นักศึกษาลองทำดูนะคะ นักศึกษาลองทำดูอาจารย์ขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ส่งไปที่เหมือนเดิมนะคะ ลิงก์เราเหมือนเดิม ชื่อใครชื่อมัน อย่าลืมนะคะ เซฟไปงานที่ 2 การเก็บ ข้อมูลด้วย เขียนชื่อใบงานให้ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ วันนี้อาจารย์ก็ขอสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ